ป๊าด พี่น้อง หมักแตงไทยพี่น้องจ๋าเต็มเลยไปหมดเลยจ้าพี่น้องจ๋า ดูดิ อ๋อเพื่อนพี่น้องเบิ่งเจ้าเบิ่งจ้าคุณพี่
พูดภาษา
คุณพี่อันนี้เขาเรียกอะไรคุณพี่ขา ป๊าดพี่น้อง ดูดี อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยอันนี้ก็คือ อย่างก็ แตงไทยพี่น้องจ๋า ป่าจิโตสิมาหลายแต่พี่น้องจ๋าสุดยอดเลยจ้ะ ดูดิเต็มไปหมดเลยพี่น้องดูดิ สวยงามอีหลีมึงหอยองค์ตรงเองเต็งเต็มไปหมดเลยจ้ะ สวัสดีจ้าต้อนรับสู่อิสานวีซ่าพี่น้องจ๋าเป็นยังไงเนาะพี่น้องสบายดีกันอยู่ทุกท่านหรือเปล่าหวังว่าคงสบายปลอดภัยกันทุกท่านนะพี่น้องเนาะขึ้นฮอตคิดถึงวันนี้พามาที่สวนผักไทยในเบลเยียมของคุณพี่ทิพย์พี่น้องจ๋าจะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆแปลกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามสำหรับตอนต่อๆไปวันนี้พามาดูอะไรสวยๆงามๆที่ปลูกได้แล้วในเบลเยียมพี่น้องไปเบิ่งกันจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง ต้อนรับสู่อิสานวีซ่าจ้ะวันนี้เราอยู่ที่สวนผักไทยในเบลเยียมให้เดาว่าอยู่ที่ไหนพี่น้องจ๋า เจ้าของไปอยู่จะหายไปใส่พี่น้องเรามาดูว่าสวนผักไทยในตอนนี้เราจะมาดูอะไรพี่น้องจ๋านี่ดูสิคำดาวค่ะนี่พี่น้อง นี่ก็คือ พี่น้องจ๋าแล้วมันเยอะมากวิม คำลุกสิเนี่ย ลุกสิเนี่ยลุกเต็มไปหมดเลยจ้ะพี่น้องเข้ามา close เลยค่ะ close เลยค่ะ อันนี้ก็คือแตงไทยพี่น้องจ๋านี่เห็นบ่จ้า อันนี้ก็คือแตงไทยนะจ๊ะทุกคนจ๋าพี่น้องนี่ก็คือประเทศเบลเยียม เนี่ยเต็มไปหมดเลยนี่ในเท้านี่ in my foot เนี่ยค่ะ พี่น้องจ๋าเต็มไปหมดเลยนี่จ้ะ เห็นบ่ นี่คือแตงไทยพี่น้อง โอ้ยตายเลย เนี่ยเต็มไปหมดเลย ทุกคนก็อยากกินแตงไทยมาด้วยจ้าพี่น้องมาเร็วๆคุณนายขา ให้นางงามยาก พี่น้องดูสิมีแต่แตงไทยนะจ๊ะคุณนะเต็มไปหมดเลย เนี่ยเจ้าของร้านจักอยู่ใสพี่น้องจ๋าเดี๋ยวขอจะพาเจ้ายางไปเบิ่ง อ่ะแล้วเดิน go look ซิวิม go this way ค่ะ ยางดีๆเด้อเธอ มันจะไปเหยียบแตงเพิ่นพี่น้องจ๋า เนี่ยนี่คือประเทศเบลเยียมพี่น้อง แล้วมันเยอะมากนี่ทุกคนโชว์ซิ เนี่ย อุ้ยทำไมมันสวยขนาดนี้นะ
Big, eh?
พี่นางงาม มัน eat ได้หรือยังเนี่ย Can eat or not ต้องให้มันแค่มาต้องให้มันนุ่มๆก่อนเนาะแม่นบ่
I think you can eat already.
เนี่ยพี่น้องจ๋า
I don't know.
สวนผักไทยไร่คุณพี่ที่บนหอยตองแตงเต็มไปหมดเลยพี่น้องกันนะเนี่ยไป go walk เลยแต่บิดสิคะ พี่น้องเดี๋ยวยางไปเดินค่อยๆนะจ๊ะอย่าเหยียบเด้อพี่นะ ห้ามเหยียบพี่น้องจ๋านี่ น้องขอเก็บเรากันนะเราอยู่ไหนเนาะ ยังว่าถ้าได้เห็นเจ้าของสวนอยู่เพราะว่าเจ้าของสวนบอกว่า ย่างเบิงโลดพี่น้องจ๋า นะ เนี่ยโอ้เนี่ย นี่เต็มไปหมดเลยจ้ะพี่น้องอุ้ย ดูสิ ฮอชิโก้พี่น้องจ๋า โอ้มันคือหลายแท้ พุ่นน่ะนางงาม นางงามมาเคยเห็นแตงไทยพี่น้องจ้ะพุ่นน่ะหน่วยนั่นกำลังสวยๆเลยนี่ พี่น้องจะเบิ่งจ้า นี่จ้ะพามาเบิ่ง นี่จ้ะ ป๊าดไผอยากกิน พี่น้อง มันคือสวยแท้จะเบิ่งจ้ะ มีแต่แตงไทยน่ะ ออนซ่อนเนาะทำอะไรกินได้บ้าง How you wanna eat with this Wim? คุณกินอะไรคุณทำอะไรกินได้บ้าง แค่อย่างกินได้นะพี่น้องบวชแกงแตงไทยเนาะนั่นบ่ บวชกินนะทุกคนนะ พี่น้องจ๋าเนี่ยวิม sit down สิ เนี่ยเห็นบ่เห็นกับหนานางงามบ่พี่น้องจ๋า นี่เห็นบ่จ๋า สวยงามมากเลยนี่พากินแตงไทยนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาเดินไปตรงนั้นก่อนไป ดูนะนางงาม นางงามเพิ่งเคยเห็นแตงไทยเป็นครั้งแรกนะจ๊ะ ทุกคนจ๋าข่อยก็เคยเห็นแต่มันหลายป้านนี่ นี่นะโอ้หนูนี่หนูใหญ่แห้ง ป้าจิตัวมันคือหลายแท้ นี่อีพออีเม พี่น้องจ๋า นะวันนี้เราก็จะมาเซิร์ฟๆอันนี้ก็แมนมีผักปังพี่น้องนี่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 อุ้ยลืมให้ดูลืมให้ดูมีผักปังด้วย เนี่ยทุกคนจ๋าพี่น้องอีนางงามกับเบิ่งผักปังถาม you ถาม you ask what it is spinazie ไทยนะคะ
Thai spinazie.
ไทย spinazie นี่คำวิมลุกนี่ขายในคาฟูพี่น้องจ๋านี่ก็คือ อันนี้ก็คืออะไรนะ lemongrass พี่น้องงามงาม งามหลายพี่น้องจ๋า ผู้ใดอยากได้พี่น้องจ๋านี่จ้ะคือย่างไปทั้งหุ่น หุ่น look look over there ค่ะ walk เลยค่ะอยู่ขา พี่น้องจ๋าจะเบิ่งจ๋าผู้ใดอยากได้จ้ะ เต็มไปหมดเลยพี่น้องมันมีแต่ สวยๆเลยจ้ะพี่น้อง นะ เดี๋ยวมาดูเนี่ยมันขึ้นก้อขึ้นเป็นหยอดเป็นก้อจังสิพี่น้องจ๋าอันนี้ประเทศเบลเยียมนะจ๊ะทุกคนจ๋าใครอยู่เบลเยียมเนี่ย รับรองว่า
อีสานไทย
อ๋อพี่น้องเบิงเจ้าเบิงจากคุณพี่
จ้ะ
คุณพี่อันนี้เขาเรียกอะไรคุณพี่ขา
ไทยมีรุ่น
ไทยมีรุ่น
คุณพี่
แตงไทย
อันนี้คือเข้ามาดูซิมันเขาเรียกลูกอะไรทำไมมันห้อยองตองเองแต้งอย่างนี้
อันนี้คือแตงไทยค่ะ แตงไทยสวยงามนะคะ
อันเนี้ยเจ้าขอ งสวนมาแล้วเด้อค่ะ
ทางหนูด้วยค่ะแตงไทยหมด้เลย
ปะเนี่ยอุ ย ดูดีมันเยอะมากเลยอะทุกคน
เนี่ย ค่ะ
ปัดป้าชื่องามแท้ไปไป
ทางนั้นก็เต็มอยู่กับเต็มเลยจ้ะ
บ่เต็มไปหมดเลยจ้า ปัดก็หลายแท้คอยขอลักไปบ่ได้มาลัก ขอสิมาลักบักแตงไทยพี่น้องจ๋า ไปจะได้พี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพามาเบิ่งแตงไทยในเบลเยียมไร่คุณพี่ทิพย์พี่น้องจ๋านะ ลูกๆสวยๆงามๆพี่น้องจ๋าถ้าชอบคลิปมาดูแตงทงแตงไทยอะไรอย่างงี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเดี๋ยวคลิปหน้าพาไปเก็บอะไรอย่าลืมติดตามกันนะพี่น้องเด้อนี่ก็คือประเทศไทย ผักที่นี่ไร้สาร 100% นะจ๊ะเด้อกินได้สบายใจไม่ต้องกลัวพี่น้องจ๋าขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามขอบคุณเพื่อนใหม่ที่เข้ามาชมและกดติดตามขอบคุณที่บอกต่อเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้าบ๊ายบาย อุ้ยงามหลาย เยอะมากไปไหนอีกนะมันมีเยอะอีกว่ามันมีหลายอีกดิใสๆ
อีสาน
อ๋อเพื่อนพี่น้องเบิ่งเจ้าเบิ่งเจ้าคุณพี่
จ้า
คุณพี่อันนี้เขาเรียกอะไรคุณพี่ขา
ไทยมีรุ่น ไทยมีรุ่นแตงไทย
คุณพี่ อันนี้คือเขามาดูซิมันเขาเรียกลูกอะไรทำไมมันห้อยองตองเองแต้งอย่างนี้
อันนี้คือแตงไทยค่ะ แตงไทยสวยงามนะคะ
อันนี้เจ้าของสวนมาแล้วเด้อค่ะ
ทางหนูด้วยค่ะแตงไทยหมด้เลย
ปะเนี่ยอุ ย ดูดีมันเยอะมากเลยอะทุกคน
เนี่ย ค่ะ
ปัดป้าชื่องามแท้ไป
ทางนั้นก็เต็ม
บ่เต็มไปหมดเลย